งาน ASICS เนาะคืองานนี้ประทับใจมากเพราะว่ามันเป็นงานแรกที่เราวิ่งผลัดกับเพื่อนอะ แล้วแบบความลุ้นมันก็คือเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเพื่อนเราอะจะเข้ามาแบบเมื่อไหร่ใช่ปะถึงแม้มันจะมีแบบว่าจออะพยายามบอกอะว่าแบบใครวิ่งมาแต่มันก็แบบมันก็หลายมันคนมันเยอะมากแทบจะตาลายอะคือดีที่สุดอะคือการมองเพื่อนจากระยะไกลว่าแบบพอตีโค้งมาแล้วคือเราเตรียม standby ความลุ้นมันคงแบบมันคงคืออันนี้เนาะเมื่อไหร่เพื่อนเราจะมาอันนี้คือความประทับใจมากๆแล้วก็มันเป็นงานที่คนเยอะมากทุกคนก็เชียร์บางทีแบบไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะแต่ก็เชียร์ก็ลุ้นเว้ยโคตรมันอะคืออันนี้แบบ คือชอบบรรยากาศที่แบบทุกคนลุ้นแล้วก็เชียร์ความสามัคคีของทีมด้วยนะเขาก็จะมีเหมือนแถบแม่เหล็กใช่ป่ะคือถึงแล้วก็แบบตีใส่กันเอาตีไม่ติดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความสนุกไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานกลางคืนเนาะเขาก็มี paint ทรง paint สีกันนะมันก็จะมีแฟนซีแบบว่าแบบ แสงสีเสียงมาตะการตามากแบบอันนี้ภาพอยู่ในหัวมากแล้วตอนที่แบบเราวิ่งเข้ามาจะเข้าเส้นชัยมันเหมือนแบบมีกองเชียร์ที่แบบอยู่สองข้างทางก็แบบเชียร์ซึ่งแบบก็ไม่ใช่คนที่เรารู้จักนะแต่ทุกคนก็เชียร์ยิ่งทำให้เราแบบวิ่งได้แบบ เร็ววิ่งอะไรอย่างงี้แหละแล้วสองข้างทางช่างภาพเยอะตลอดทางคือเราจะวิ่งแบบวิ่งไม่ดีไม่ได้นะ <laughs> คืองานนี้จำได้ว่าทำเวลาได้ดีมากนะเพราะว่าเราแบบเห็นช่างภาพตลอดอะแล้วแบบไม่ได้เว้ย <laughs> คือแบบห้ามตกคือก็วิ่งวิ่งวิ่งกับช่างภาพก็แบบเยอะมากแล้วก็แบบพอเข้าเส้นชัยก็แบบมันความสนุกมันคือความลุ้นเราต้องไม่ทำให้เพื่อนเราเสียเวลาด้วยแล้วก็ท้าทายตัวเองแบบนึงมันเป็นงานวิ่งแรกที่แบบได้วิ่งเป็นทีมอะ เราชอบบรรยากาศหลายอย่างโอ้โหอาหารดนตรีเอิร์นคิดว่างานนี้เป็นอีกงานหนึ่งสำหรับเอานักวิ่งอ่ะควรมีประสบการณ์ในการไปงานเนี่ย แล้วเราจะได้เห็นมิติอีกมิติหนึ่งของงานวิ่งตอนกลางคืนที่แม่งโคตรมัน